ตูชัยประเภทก่อขอโทษที <laughs> นะครับอันนี้แค่ขบวนแรกจากวัดใหม่สัปปทุมนะครับอำเภอโชคชัยเจ้าของรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 14 ปีแล้ว ปีนี้จะได้ต่อหรือเปล่า ครับนี่ขายดีขายดีนะครับเนาะ แม่ค้า ก็ขายทั้งขายแหล่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะ ช่วยกันครับช่วยกันจากวัดใหม่สัปปทุม เดี๋ยวเดินหน้าไปตามเสียงลำโพงนิดนึง ขาดช่วงครับสัญญาณมันไกล โมทนาสาธุครับ เชิญเชียร์กันต่อไปนะครับจากวัดใหม่ปทุมของเรา เดี๋ยวตามหลังมาวัดโบสถ์คงคาล้อมนะครับจ่อมาติดเห็นหน้านะมาแล้วครับวัดโบสถ์คงคาล้อม ขบวนยาวครับเล่นกันสนุกสนานนะฮะเต็มบ้านเต็มเมือง มาเป็นลูกคุณหญิงแม่
เอาว่าเอาเลย
ว่าสอนได้ใหญ่ขึ้นเป็นเจ้าคนนายคน
เอาปุย
ให้คุณชายก็ได้
เอาโห อีกสักครั้งแล้วกันครับนะครับสำหรับพี่น้องที่มารับชมขบวนแห่ในขณะนี้นะครับสำหรับขบวนที่พี่น้องรับชมในขณะนี้ครับก็เป็นขบวนแห่เทียนพรรษาของทางวัดโบสถ์คงคาล้อมนะครับจากอำเภอโชคชัยนะครับซึ่งวัดโบสถ์คงคาล้อมนะครับ มีดีกรีนะครับอดีตแชมป์14 สมัยในประเภทขบวนแห่มาแล้วนะครับ14 สมัยซ้อนของเทศบาลนครนครราชสีมานะครับแล้วก็ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวันที่ 19 นะครับก็เพิ่งจะได้แชมป์ลำดับที่ 1นะครับในประเภทขบวนแห่จากเทศบาลอำเภอโชคชัยที่เราแห่กันมาเมื่อวันก่อนนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ 27 ขบวนเทียน 27 ขบวนแห่ด้วยกันนะครับ สำหรับขบวนแรกที่พี่น้องรับชมในขณะนี้ก็คือขบวนสวยงามนะครับรำกลองยาวกับทีมงานลูกวัดโบสถ์นะครับพี่น้องครับนางรำกลองยาวครับเหนื่อยหรือยังครับยังไม่เหนื่อยขอเสียงดังๆหน่อยเลย เรียมเคยรำดูหรือมาทำใจน้อย เราอุตส่าห์มาคอยแก้วคอยตั้งหลายนาทีผู้อื่นเข้ามาเอาคำผู้